ขอบคุณนะคะ อันนี้คือที่พี่หนึ่งให้ ขอบคุณค่ะ
พี่หนึ่งเตรียมรับโทรศัพท์ผมด้วยนะ
เลย รับทำไมฮะ
ไม่รู้ใครมีตังค์กูยืมแม่งหมดเลย
อ้าว
ก็
เอ้ยดูดีแบงค์อะไรดูให้ดี20เปล่าดู
อะไรตกใจ
อ๋อขอบคุณครับนะครับสทจากกระหัวรอบ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ตามนะครับให้ร่ำให้รวย
ครับ
ครับ
คุณจะได้พานทองหรือเปล่า
นะครับ4 โมงทอดผ้าโอ้โห
เอ้ยกูโทรไปรับสายกูด้วยนะ
ใจพวกเราชาวคณะแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะ
เฮ้ยโทรไปรับสายกูด้วยนะสอนรามบล็อกเบอร์กูไปคนแล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าเยอะไอ้มากไปลงไปข้างล่างไปมึงไปเข้าไก่เขาทำไมนักหนา
ทำไม
เขามีเมียแล้ว
ครับครับครับ
จ้า ครับ
ขอบคุณสทครับสทตั้มสทตั้ม
สทมาแล้ว
สทสท
แล้วมาทีไรต้องให้รางวัลลิเกอย่างน้อยต้องคนละพันนะ
เฮ้ย
สอทอใจถึง
ตอนนี้สทเขาได้ยศอีกยศหนึ่งแล้ว
ยศอะไร
สล
สลคืออะไร
200
บาท
มึงจะไปเรียกเอาแบงค์พันมึงบ้าเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ
สทสท
เฮ้ยดูดีแบงค์อะไรดูให้ดี20เปล่าดู
อะไรตกใจ
อ๋อครับโอ้ ผมจะไม่ใช้จะเอาขึ้นหิ้งไว้เลย ขอบคุณสอนรามสอทอให้รางวัลมาเร็ว
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตั้มนะครับสอทอจากกระหัวรอบ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
พูดแล้วเพิ่มไป300เลยนะ ขอบคุณนะครับ
พี่ตามนะครับให้ร่ำให้รวยนะฮะ
ครับ
ครับ
คุณจะได้พานทองหรือเปล่า
สอนรามสอนรามตลอดเลย
ตอนนี้ดำดงร้องไห้แล้ว
ครับ น้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ ขอลาสักครู่นะครับขอลาสักครู่
ฝากไปด้วยนะครับวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับคอนเสิร์ต เพชรตัดเพชรนะครับที่สนามกีฬาบ้านเก่าอำเภอพานทองนะครับก็ไปให้กำลังใจ พระเอกศรรามกันเยอะๆนะครับ
ครับ
งานเริ่ม 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเข้าชมฟรีนะครับ
ครับ ก็ฝากติดตามสอนรามและฝากงานลุงป๊อกไว้ด้วยนะครับ4 โมงทอดผ้าโอ้โห
ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับวันเกิด
โน่นเก็บ
ขอบคุณนะครับ
ดีใจดีใจวะเก็บไว้เยอะๆไว้เผื่อกูโทรไปรับสายกูด้วยนะ
โทรไป
รถจอดไหนวะเดี๋ยวปล้นแม่มเลย <laughs> ขอบคุณนะครับคุณนี่คือความรักความเมตตาที่มีต่อ น้องนุ่นหรือว่าดำดงนะครับเบลเบลใครเรียกไอ้เบลนั่นนะ
เบล
<laughs> ขอบคุณนะครับ
นี่มันพี่ถือให้
เหนียวอ่ะ
เริ่มไม่ไว้ใจพวกเราชาวคณะแล้ว <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณสักครู่นะครับ โอ้ ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลทุกท่านเลย
พี่นางรัญญา
ขอบคุณนะครับ
สอนสิง
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าม้าขาวตัวนี้น่ะจะใช่พระพี่นางรัญญาจริงๆหรือเปล่า
พี่ก็อยากรู้แต่ว่าคนที่ใช้ไปเนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่า
ก็คงต้องได้แหละพี่ยาค่ะเสด็จพี่ มันมีแค่ทางเดียว
ถ้าสอนสิงห์บอกรูปร่างเหมือนคนบ้าจะเอาพานทองมาได้ยังไงอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะพี่ยาค่ะ
ทำไมไม่คุณสอนรามไปหาล่ะพานทองไปเอามาก็ได้
จะไปหาได้ไงที่ผ่านมา20 กว่าคืนก็ไม่ได้ใช้มัน
ไม่ได้ใช้ไปไม่ได้ นู่นฝั่งขวาด้วย
ขอบคุณนะคะ
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวาห้อยคอไว้เลย
ไม่ทิ้งกระเป๋าเลย
โอ้โห
เฮ้ยโทรไปรับสายกูด้วยนะสอนรามบล็อกเบอร์กูไปคนแล้ว
ทำไมคนยืมตังค์ไม่มีแล้วเนี่ย
อะไรนะ
นะพ่อมึงไม่ยืมแล้ว
ใคร
เนี่ยพ่อมึงอ่ะ
พ่อบล็อกเฟซบล็อกไลน์
บล็อกแล้ว เดือนหนึ่งยืมกี่ครั้ง
มันก็ไม่บ่อยเท่าพี่เที่ยวผู้หญิงหรอก
ก็ที่เที่ยวก็ไปกับมึงนั่นแหละ
พี่นี่วันนี้กินอะไรไปขยันพูดจริง
ก็มันว่างมันเงียบไงพูดไป
ขอบคุณนะครับแม่ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตีสี่
ทำไมมาไว
ตั้งแต่ตีสี่
ดีใจว่าลูกชายจะมาเล่นนี่แต่ว่าเจ้าภาพเปิดให้เข้าประมาณ5 โมงไปแล้ว
เขาชอบ
นะครับ
แม่อยู่ไหน
เขาก็รอ
ตอนนี้ยังไม่เจอแม่เลย
ไปกับพระหรือเปล่าเมื่อเย็นนี้
คิดดูมารอกูตั้งแต่ตีสี่จะอยู่ทำไมป่านเนี้ยไปแล้วล่ะ
มึงไม่เห็นอะไรเมื่อเย็นนี้มึงไม่เห็นของดีๆเขากั้นเชือกอยู่นู้นนุ่นพระลงบันไดมาคนวิ่งกูพระบอกว่าให้คนมา พระตกใจ
ขอบคุณนะคะ
เขาว่าหลวงพ่อกลับไปต่อสินกันลืมล่ำ
หลวงพ่อไม่กล้าลงบันไดเมื่อเย็น
สีกาวิ่งเฉียวเขาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณแม่ๆจากเมืองการบุรีให้น้องมาด้วยนะครับ
เมืองอะไรนะ
เมืองการ
ให้อะไรมาวะ
นี่ไงให้มาเป็นแพรเลย
อยู่ไหนเดี๋ยว
โอ้ยผมว่าจะไปนอนตั้งไหน
ทำไมง่วงแล้วล่ะ
ลุงน้ามาอยู่ต่อแพ้กับผมก่อน รีบไปไหนลุง
ง่วงนอนไว้ฮะ
ได้มาไหมน่ะหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้ได้ถุงนี้ไปลืมพานเลย
เวรแล้วทิ้งพานแล้วถือกระเป๋า
ขอบคุณนะคะอันนี้คือที่พี่หนึ่งให้ ขอบคุณค่ะ
พี่หนึ่งเตรียมรับโทรศัพท์ผมด้วยนะ
เลยรับทำไมฮะ
ไม่รู้ใครมีตังค์กูยืมแม่งหมดเลย
ไปไหนแล้ววะพานอ่ะ
ที่ไหนดอง
ไม่ได้เอามาด้วยกูว่าไม่ได้เอามา
พานอยู่ไหน นี่ถ้าพานไม่มีเอากระเป๋งไปร้องก่อนไหม
กระเป๋งไม่ได้เลยไม่หายไป
มา
เอาละ
รีบจัดการเลยได้มาแล้วใช่ไหม
รู้แล้วก็มาแล้วอยู่นี่ ไม่ต้อง
หาเจอหรือเปล่าพาน
โอ้ พี่
เอออย่าลืมรับโทรศัพท์กูนะ จับมือแล้วนะ
เดี๋ยวไลน์พี่เดี๋ยวหนูบล็อกคืนนี้ก่อน ค่อยว่ากัน ไหน มา
เฮ้ยระวังมือม้าด้วย
ปั่นเฮ้ยทำไมฉันเติบโต จนจำไม่ฉันเดินไม่ได้
ตัว
I am on the pan แดง
อะไร
โอ้สมัยยังต่างฟ้าเลยที่นี่มันยังไง โอ้ที่ยายมุ่งพุ่งพาดผ้า โอ้อันนี้ไม่ใช่ที่แต่อันนี้ผ่านนะ
เฮ้ย
คุณบอกว่า
ภาษาม้าภาษาม้ามันร้องอย่างนี้
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ม้าฮีเบลดี้อันนี้ฮีเด็กหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยทะลึ่งปะเนี่ย
หมายถึงอะไรเนี่ย
ฮีเด็กก็คือม้าเด็ก
อ๋อร้องเสียงเบาก็เลยเป็นม้าเด็ก
ใช่ถูก
แล้วถ้าเป็นม้าผู้ใหญ่อะ
ได้น้ำเกลือไปเสียงแหลม
อันนี้ฮีมัดแขนใช่
แล้วถ้าม้าแก่ล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมีก่อนนะ
โอ้ไม่ห่วง ไม่ทิ้งกระเป๋าเลยเว้ย โอ้โห
ม้าแก่
ไม่ค่อยมีแรงอ่ะ
อ๋อแล้วถ้าม้าไม่ได้อาบน้ำ
เหม็น
เหม็นม้า
เหม็น
อ๋อที่เขาบอกที่ไม่เหม็น
ม้าตัวไม่เหม็น
ไหนละพาน
ไม่เห็นหรือไงถือมาอยู่เนี่ย
นี่ทำไมสังเกตดีๆมองไม่เห็น
มองไม่เห็นจ้า
พานทอง
ตัวอะไรเนี่ย
จากเขา300 ยอด
<laughs> ไม่ใช่จ้า ลาทุกอย่าง20หน้างานเนี่ย
แล้วมันใช่อันนี้หรือเปล่าที่เรามาลองเลือดอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้
และอันไหน
หมดกัน
มือไม้อ่อนหมดแล้ววันนี้
อันไหน
อะไรเสียงก็
เอาบ้าง
อะไรอ่ะ
เอาไหม จะลงก็ลง จะลงก็ลงอันนี้จะเคาะครั้งเดียว
อ่ะ
ไปหนึ่ง
วางทาบเลย
หนึ่ง สอง
อะไรวะ
6 4 เอียว
แทงก่อนใครเลยเด้อด้วย
ม้านั่นต้องโปโล
หมาพูดได้เลย
อันนี้ไฮโล
เสียงอะไรอ่ะมันมีอะไรอยู่ในนั้นอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้แต่คืออันนี้
เขาเรียกว่าอะไร
ทำไม
นี่มีเสียงด้วยทำไม
และอันนั้นอ่ะ
พัน
อันนี้อ่ะ อันนั้นล่ะ
พัน
แล้วใช้อันไหน ใช้อันไหนลองเลือด
อ้าวกระตุกไปแล้ว
พอแล้ว
แล้วถือทำไมอันใหญ่
ยังไม่ได้ถามเลย อันนี้จัดการเลยรีบเอาเลือดไปเลย
เดี๋ยวนี่เหรอคนที่จะมาช่วยอรัญญา
อ่ะพี่
ใช่ไม่อยากค่ะเสด็จพี่
ใช่คนนี้แหละ
รูปร่างมันพวกไม่เหมือนมนุษย์เลยเหมือนพวกสัตว์ประหลาด
เป็นอะไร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 
ไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ย
เป็นตัวคน
เฮ้ย
นี่
ดูคิ้วสองสามชั้นเลยเนี่ย
พระองค์แล้วพูดมากมันไม่สวยนะ เดี๋ยวไม่สวยนะ
ชื่ออะไร
ชื่อ อะไรนะอะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่อดำดง
แล้วจะไปช่วยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาพานเนี่ย
นี่อะไร ทำไง
เอาเลือดจากทรวงอกนางเมียน้อย
แล้ว
นี่นางตัวดีนี่ไปลดล่างม้าตัวนั้นเดี๋ยวกลับเป็นคนเหมือนเดิม
จะใช้ยืดเรื่องไหมเนี่ย
หนูพูดจริง
ใช้ได้เหรอ
เอา
อะไรกันไหมคะ
หนูพูดจริงหนูพูดจริง
คือ เดี๋ยวพี่จะให้เขาช่วย
เสด็จพี่
แต่ นะ
ช่วยบอกฉันก่อนสิไหมคะ
ไม่ต้องนะโทษ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าเยอะไอ้มากไปลงไปข้างล่างไป
เอ้า
เฮ้ย โอ้โห ดึงอะไรแรงขนาดนี้อ่ะ
มึงไปเข้าใกล้เขาทำไมนักหนา
ทำไม
เขามีเมียแล้ว คนเนี้ย
คนเนี้ยเหรอ
เออ มึงถามกูนี่
เขาได้สิน
ทำไม
ไม่
เสมอกัน ไอ้นั่นเขามีไปแล้วที่นี่ก็มีผัวแล้ว เขาอยู่ด้วยกันได้
เดี๋ยว อย่า
ทำไมโอ๊ย
สำออย
เก่งค่ะ
จัดการเลย
นวด
อ๋อเก่งจริงๆเก่งมากตัวเท่าหมัดหมาเนี่ย
ทำไม
โอ้โห
น
เล็กกว่าหมาอีก
ี่โพสท่า สวยงามเลิศเลอ perfect เลิศเลอเพอเลิศเลอ โอ้โหมึง
เจ็บเลยวันเนี้ย ทำไม จะทำอะไรไม่กลัวหรอกไม่ใช่
ได้
มานี่มานี่มานี่
ทำไมทำไมทำไม อุ๊ย
นี่นี่
มึงก็ยืนหน้าลอยเขาตก
นี่ เออลอยหน้าลอยตานั่นเนี่ย
ใส่
แล้วไงอ่ะ
จัสมินด้วย
นี่ มองหน้าเหมือนฉันให้ดีหม่อมฉันคือใครจำได้ไหม
ฉันจะไปรู้กับเธอได้ยังไงฮะอย่ายุ่งกับฉันไป
แม่งลอยหน้า
มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยฮะ
ถ้าพระพี่นางจำไม่ได้หม่อมฉันจะบอกให้รู้ไว้
ทำไม
คนที่อยู่หน้าพระพี่นางอยู่ตอนนี้หม่อมฉันก็คือ
ค่ะ
แสงโสมไงไหมคะจำได้ไหม
อุ้ยเก่งซะด้วย
มาลงมาทั้งหมดนะมา ดีซะจังเลยคนละเม็ดละมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรมา
ฮอ
ฮอน
ฮอ
โอ้กินฮอนแล้วแลบห่อลิ้นด้วย
เฮ้ย เธอพูดว่าอะไรฮะ ฮะ เธอพูดว่าอะไร
เป็นน้อง น้องอันนี้เป็นพี่ไม่ใช่
ฮะ
มึงไปเอาดิ กูไม่เอาเลย
อะไร มึงก็ไปเอาตี
มันชอบไม่แรง
จะไปกลัวอะไรเราแข็งแกร่งกว่ามัน
กินน้ำเกลือโรงพยาบาลไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อย่าพูดดีเดี๋ยวตกก็มาสิ
นี่
รีบเอาเลือดมา
ฉันจะบอกอะไรให้รู้นะ อีแสงโสมฉันฆ่ามันตายไปนานแล้วรู้ไว้ด้วย เป็นอะไร
ปากเหม็นมากเลย
เหม็นอะไรอ่ะ
เหม็นนายกินอะไรมา
ฮะ
เดี๋ยวเช็คมึงเช็คดิ
เออปลาร้า
เออ ไปพระพี่นางจะฆ่าหม่อมฉันหม่อมฉันจะฆ่าพี่นางด้วยมือของฉันเองด้วย
เฮ้ย
เอาเลือดมา
ดำดง
เอามาให้ได้นะ
สอนสิงห์ได้เรื่องไหมเนี่ย
อย่างนี้เลยนะ
ดูสิดูลำพังตัวเองมันก็เหมือนคนบ้าคนบออยู่แล้วอะ อรัญญา ขอให้ได้ผลพี่เถอะ เฮ้ยตัวอะไรวะ
ขอบคุณนะคะ
เอาเลือดอะไรมาวะน่ะ
เลือดแท้
รู้แล้ว
และแล้ว เขาก็
อีบ้า รถมันนู่นมารถอะไรกูเรา
กูไม่ยืนใกล้หรือเพื่อ
นู่น
เดี๋ยวม้าก็บ้าตามหรอก